ว้าว รถไฟกำลังออกจากขบวนไปแล้ว อ้าวเจออะไรตัวแรกเลย ว้าวไดโนเสาร์คอยาว ว้าว โอ้ยปลาหมึกยักษ์วิ ปลาหมึกยักษ์ ผมมีเต่าเล่นสไลเดอร์ด้วยอ่ะกวิน นี่เรานั่งขบวนรถไฟกันนี่ป้าถ่ายวิดีโออยู่ ฉลาม
ก็เร็วอยู่นะ
ก็เร็วอยู่นะ อย่าอ้าปาก กำลังเข้าปากปลาอะไรเนี่ย ปลาโลมาเหรอ
ปลาวาฬ
ปลาวาฬปลาอะไร เข้าไปแล้ว กับลงโดนเขมือบแล้ววิน
วินเอาไปใส่แว่นตาด้วย
โดนเขมือบไปแล้ว
โอ้ยฟัน
เป็นลำใหญ่มาก ช้างนั่งอยู่บนปีกเครื่องบินด้วย โอ้ยมีช้างแมมมอสด้วยไดโนเสาร์ ว้าวหลายตัวเลยกิ้งก่าด้วยเหรอ
ตาบอด
ดูนกเพนกวินดิอยู่บนปีกเครื่องบิน <laughs> ว้าวก็
ตาเต็มเลย
ว้ายตาเหรอไม่ลายมันไม่ใช่เหรอ นี่เจอช้างวิน ทางนี้ทางนี้หันมาทางนี้
ขยับมา
ไดโนเสาร์เพียบเลย
อะไรทีเล็กก็ได้เหรอทีเล็กก็ได้
ฝั่งนี้ก็มี เข้าถ้ำอีกแล้ววิน ว้าวเข้ามาในถ้ำ กินอะไรอ่ะ ว้าว ในถ้ำมีแอร์ด้วยอ่ะ ในถ้ำเย็นมากเลยอ่ะโอ้ ว้าว โอ้อยู่ในถ้ำมืดมาก
ตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้
นี่ ฝั่งนี้ก็มี ตัวอะไรอ่ะไดโนเสาร์
อุ้ยไดโนเสาร์ นี่ นี่ นี่นี่กำลังจะกิน
เงินชุด โอ้ยล้มไดโนเสาร์ล้มตายเหรอ เริ่มออกจากถ้ำแล้ว มีคนนกขายไข่ด้วยเหรอ
ขยับได้ด้วย
นกขายไข่ <laughs> Small world นกขายอะไรขนมปังเหรอ
ไหนขนมปัง วินขยับอีก
ตัวนู้น
วินขยับอีก ขาย
ขายขนมปังอีก <laughs> กำลังเข้า สู่สถานี จบการนั่งรถไฟ